ตัวแมงมันพี่น้องสภาพแมงมันพี่น้องบ่แม่แมขนุนโอ้ยโคตรพลาดก็ได้ว่าโคตรพี่น้องแมงกระนด้นปูแต่วแมงกระโดดนี่ได้หลานแล้วข่อยเก็บอ๋อเจ้าเนาะขวดแมกกาซีเอฟซีนาะเด้อพี่น้องเก็บแมงมันน้ำกันบ่แม่แม่กนุน เก็บมันมาซมันี่บ่ได้เลยครั้งไข่หัมมันเนาะเนี่ยไมก็ได้่ละหัวนนี่ไอ้เนจะสหนังนั่นนะอยากได้ใส่เนลกว่าเก็บเก็บเก็บนั่ลายเลยพี่น้องเลยเธอเอ้ยก้นขีนะแต่อินกูนะจิ้ม้งชลเนาะ มันอยากไปวัดแหอันนี่นะมันคือได้เนอมึงจะรอเขาอ่ะเมื่ออื่นขออีกลูกนึ่งเขาแต่เศร้าเขาจะไม่จักหันเดีทำบุญเนาะเออในขวดได้แมงขนุ่นละเด้อเวลาเก็บแมงแมงขนุนชอยกันเอื่นีนขวดเซาะเขาให้กินตะเคียนเขาเอาลงเฟสแถวบ้านอันนั้นนะอ๋องนะหลายๆจะแท้บ่บ้านพุทธเน่ยงน้ำ อันลยาแนี้อมมนอยอย่เนาะนอมันเป็นอาพุ่นบอื่นนี่นะยังไขจะไม่จะขันน้ำนองก่อน่อเขาขอนนกินบอื่นกวัน่อว่าเยมาส่บาันบุกที่อยู่เขาใช้ชกกระันก็ได้เชือกขาววนี้อยู่มวยกระชุกไปจับเลยนะอืมวยกระชุกครับอันนั้นยู่ีีชเขาลงหนึ่งขับรถบบอื่น พอ่อสองคลิปเจอกันคลิปหน้าพี่ร้อง